อะไรของ พี่
หืม
สั่งยังเนี่ย
อะอะไร
คืออะไรมายืนเต้นคนเดียว
อ้าวนี่เมย์กับน้องลูกว่าไม่รู้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้นะเทรนเกาหลีเนี่ยเขากำลังมาแรงเออบอยแบนด์อะรู้จักเปล่า
บอยแบนด์
เออแล้วเนี่ยวันนี้พี่นำบอยแบนด์ชื่อดังมาด้วยพี่ก็เลยต้องซ้อมไว้ก่อนไงเออเป็นไงท่าหุ่นยนต์เออเออ
หุ่นยนต์หรือหุ่นย้วยเนี่ย
นี่ อะฮะ
โอ้โหดูดิเนี่ยกินเบียร์จนพุงยื่นหมดแล้ว
เฮ้ย เล่นเอาซะเสียวเชียว
พี่เน่งคะเนี่ยถ้าเรื่องเกิร์ลกรุ๊ปอะขอให้บอกหนูสิคะพี่เพราะหนูเนี่ยเกิดมาเพื่อฆ่าโฟอีฟ
ครับ หนูรู้เหรอ เฮ้ย
บีบ บี เอ็น เค
เฮ้ย
เซสิพิกซี่
เฮ้ย
แล้วก็ขยี้ทีสเกิร์ตค่ะ
โอ้โห ยุคเก้าสิบทั้งนั้นเลยอันนี้เกิร์ลกรุ๊ปหรือเกิร์ลเก่ากันแน่เนี่ยเออแล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะรู้จักเยอะแยะพี่ขอดูสเต็ปเราสองคนหน่อยได้ไหม
ได้ดี
เอาจัดมา
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมตมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอโซเฮอโซเฮอ
วันวันไม่เรียนตะภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือเอ้าใส่ตื้อ
เฮ้ย
อะไรพี่
น้องมาทำอะไรเนี่ย
ผมเห็นแบบนี้ผม ขอสักทีเถอะวะ
เฮ้ย
จะได้ชื่นใจหน่อย
ไม่ได้นี่มันเด็กพี่
ได้ได้
ผมหมายถึงอิชิตัน
อ้าว
นี่
อ๋อหมายถึงอิชิตัน
พี่คะพี่เป็นบอยแบนด์เหรอคะ
อ๋อ
อ๋อใช่ครับพอดีพี่เป็นผู้จัดการวงครับ
อืม
แต่พี่ส่งน้องๆพี่ตามมา
อ๋อ
อยากเจอยังครับ
ค่ะ
เจอพี่ก่อนไหมล่ะ
ใจเย็น
เมื่อกี้หนูเต้นให้พี่ดูแล้วตอนนี้พี่ต้องดื่มท่าเท่ๆให้หนูดูได้ไหมคะ
ได้สิครับได้สิครับ
นี่ ขนาดดื่มยังเท่
หอมกลิ่นมะลิ ดื่มง่ายผมดื่มประจำครับไม่หวานไม่มีน้ำตาลรสชาติดีดื่มได้แบบไม่ต้องพยายาม
เป็นบอยแบนด์ที่หล่อและดูแลตัวเองดีจริงๆอย่าว่าแต่คนละขวดเลยคนละลังยังได้เลยค่ะเท่ๆแบบนี้
แล้วตอนนี้ทางอิชิตันมีให้น้องได้สดชื่นสองรสชาติคือชาเขียวจัสมินและชาอูหลงแล้วที่สำคัญหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเผื่อน้องไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อื่นด้วยค่ะ
ได้เลยครับต้องจัดสักลังครับแบบนี้
อุ้ยจัดไปเลยค่ะน้อง
อะไรนี่คุณเป็นผู้จัดการวงเหรอฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อแสดงว่าคุณผลิตน้องบอยแบนด์กรุ๊ปใหม่มาแล้ว
ถูกต้องผม train มาอย่างดี
จริงหรือเปล่า
พร้อมเจอหรือยังครับ
ผมอยากจะเห็นแล้ว
หอมมาก
น้องน้องน้อง
โอ้
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับรุ่นพี่
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีสวัสดี
Yo yo วี อาร์ พี let's kick man Here we go live here we go up down
นี่นี่คือรุ่นน้องที่น้องกำลังจะปั้นใหม่ใช่ไหมเป็นบอย
ต้องครับนี่เป็น gen สองผมนี่เป็น gen แรกผมเกิดไปแล้วไง
แล้วเขาเป็นใครมาทำอะไรกันที่นี่ครับ
คุณพี่ถามได้แบบว่าถูกอกถูกใจเลยนะฮะเราทั้งหมดเลยพี่นะเป็นคู่แข่งของ บี ที เอส ครับพี่
เขา บี ที เอส นะน้องอ่ะ
เอ็ม อาร์ ที ครับพี่
เฮ้ย เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางที่ไปต่อวินแล้วก็ไปหลังร้านป่ะ ไปขึ้นลิฟต์หลังร้าน
นี่ฮะเขาอามผมครับ
อย่าไปยอมน้อง
ไปไป
สู้มันสู้มัน
เอ้ยเอ้ยแล้วพี่อยากรู้อ่ะน้องเนี่ยทำตำแหน่งอะไรกันบ้างครับ น้องตำแหน่งอะไรครับ
ผมมากับพ่อไวยพจน์ครับ พ่อพ่อเย็นนี้วัดบางปะมาแล้วพ่อนะ
เออเดี๋ยวไปสุพรรณบ้านพึ่งก่อนลูกนะแล้วค่อยไปแล้ววันนี้พ่อเสียววีทศพลช่วยโหหน่อยนะ
ได้ครับพ่อ
บอยแบนด์บอยแบนด์ บอยแบนด์ทศพลพ่อไวยพจน์บ้าวะเนี่ย
บอยแบนด์นี่ทำตำแหน่งอะไรกันบ้างครับ
ผมตัวปู
อ๋อนี่ตัวปูอ่ะแล้วนู่นล่ะครับ
ตัวโดนครับ
ตัวโดนครับ
ตัวดิ้นครับ
ตัวดิ้น
ตัวร้องครับ
ตัวร้องเราอ่ะ
ตัวเซอร์
เออแล้วคุณ
ผมตัวชงฮะ
แล้วเขาอ่ะ
ตัวดูด
ผมแบบเป็นแค่บอยแบนด์ครับแต่ยังไม่มีใครมาควงแขนโหเธอหวานเจี๊ยบ
บอยแบนด์คนนี้พี่ชอบ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
ทุกวันนี้ใส่ได้แค่ชุดขาว
ครับ
แต่ยังไม่มีสาวๆโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เอาอีกเอาอีก
วันๆได้แต่จับไมค์แต่ชีวิตผมยังไม่มีใครโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
นี่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่บอยแบนด์นะเมื่อกี้มันตำแหน่งคณะตลกแล้วครับ ผมหมายถึงว่าพวกคุณเนี่ยมีตำแหน่งอะไรในวงบอยแบนด์นะฮะ
ผม main dance ครับ
อ๋อนี่ main dance แล้วคุณ
main chorus ครับ
main chorus คุณนะฮะ
ผม main high ครับ
ผม main rap ครับผม
main rap คุณนะ
ผม main ร้องฮะ
main ร้อง
ผมเป็นอะไรเนี่ยหวานเจี๊ยบ
เนี่ยเนี่ยมึงมึงเบอร์จำหวานเจี๊ยบไปเลย
ไล่ใหม่ได้ไหมครับ
ได้ฮะ
อ๋อผม main ร้อง
เอาครับ
main ลอยครับ โอ้หวานเจี๊ยบ ไล่ใหม่
main rap main rap
main rap เฮ้ย
main ประสานนะครับ
main ประสานแล้วคุณนะครับ
เหม็นเปรี้ยวครับ
main เปรี้ยว main เปรี้ยวไงฮะ
คนข้างๆผมเนี่ยเหม็นเปรี้ยวมากเลยไม่ไหวแล้ว
แล้วเมื่อกี้นี้ใคร main dance นะครับ
ผมครับ main dance ครับ
main dance โชว์ step ให้ผมดูสักนิดได้ไหมฮะ
ลงเรือน้อยลอย มาถึงฝั่งคนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยหอยใหญ่และหอยย่อยหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอ้หอยตัวโตจะเอาไว้ ไอ้หอยดำๆฉันพัดทิ้งน้ำไปเลยเที่ยว หอยร่วงหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถมสองกิโล
โอ้ยโอ้โห เป็นไงท่าเต้นของพี่เขาเป็นไง
ท่าเต้นดูเท่แต่ยังไม่มีใครมาเลโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้ยนี่เต้นไม่ห่วงคนในวงเลยนะฮะ
ไอสัตว์ที่ชอบก็หันมาใหญ่
เอาเป็นว่าขอดูแบบเต็มเต็มวงเลยได้ไหมครับ
เอาเต็มวงเต็มวง
เต้นแบบเต็มวง
เต็มวงเลยฮะ
เฮ้ยเขาจะขอดูแบบเต็มวง
แบบนี้ก็ได้เวลาโหเธอหวานเจี๊ยบ
งั้นเดี๋ยวเรายืนประจำตำแหน่งเลยแล้วกันไปพวกเรา
ไปพวกเรา อะไรฮะ
เมนร้องคนไหนเมนร้องฮะ
เนี่ยเมนร้องคนนี้เมนร้องฮะ
เอามีอดมไหมฮะ
ทำไมฮะ
จะเป็นลมแล้วหน้าซีดเลยนะฮะ ว้ายว้าย
โอ้ยเย็นเจี๊ยบ
ยืนอ่ะยืนประจำตำแหน่งเชิญ
เอามาเทรนมาเองเลยใช่ไหม
เทรนมาเองกับมือครับผม
ตำแหน่งกูนุ้ย พร้อมนะ
พร้อมฮะ
โอเค
พร้อมแล้วครับพี่น่าเกินตามเพื่อนเลย
โอ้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  โอ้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  โอ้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  โอ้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  ก็ตัวผมนั้นเท่ก็ตัวผมนั้นหล่อไม่เหมือนใครสไตล์ดูดีหน้าตาโดดเด่นเธอเองว่าจริงไหมก็แต่ผมนั้นหล่อก็แต่ผมนั้นเท่ไม่เหมือนใครสไตล์ดูดีหน้าตาโดดเด่นเธอเองว่าจริงไหมผมรู้คุณชอบพวกคุณก็ลองยกมือเซ่ถ้าผมโดนใจทุกคนยกไว้และยกไปโอ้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  โอ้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  โอ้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  โอ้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 
สุดยอด
โอ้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 
นี่ครับเป็นไงครับประทับใจไหมฮะ
โอ้สุดยอดเลยกว่าจะเต้นแล้วมีวันนี้ได้อะ ก็ได้รุ่นพี่ไหนๆวันนี้รุ่นพี่มาแล้ว คนเดียวเด่นๆเลยครับพี่
จริงเพลงนี้พวกเราก็ช่วยๆกันแต่งแล้วก็ช่วยๆกันประสานนะครับกว่าจะได้เพลงนี้จริงๆแล้วต้นฉบับแรกๆไม่ใช่แบบนี้นะฮะจริงๆแล้วก็เพลงที่เป็นต้นแบบเลยก็คือโอ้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  โอ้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 นิ่มน้องแม่ทองพันช่างพี่นาคอฟาง ก่อนบวชไปอันนี้อันนี้ต้นแบบ แล้วค่อยมาปรับมาเป็นโอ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 
แล้วกิ๊กกากิ๊กเกลือมาตอนไหนอะพ่อ
จ้าก็ตอนตอนแล้วไว้โพสทศพลคู่บุญคู่บวช ก็ก่อนที่จะไปวันนี้ก็ฝากคำคมไว้ให้กับแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยใช่ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเราบอยแบนด์นะครับพวกเราร้องดีเก่งเรื่องเต้นแต่เวลารักใครไม่ได้รักเล่นๆโอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ